ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ แห่งภาคอาสาฬหบูชาในวันนี้ เป็นวันสุดท้าย ของการบรรยาย ตลอดฤดูแล้ง บัดนี้ฤดูฝน มาถึงข้าว การบรรยายก็จะหยุดไปสามเดือน ดังที่ท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่แล้วเป็นส่วนมาก วันนี้เป็นการบรรยายในครั้งสุดท้าย ของ ภาคนี้หรือปีนี้ ในครั้งที่แล้วมา ได้บรรยาย โดยหัวข้อว่า ธรรมะสำหรับคนเกลียดวัด การบรรยายนั้นยังไม่จบ จึงถือโอกาสบรรยายเรื่องเดียวกันนั้น ในตอนจบในวันนี้ ท่านทั้งหลายที่ไม่เคยฟังมาก่อน ก็คงจะงงอยู่บ้าง แต่ขอให้ฟังเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่อง ไปก็ได้ เพราะว่าจะได้กล่าวเป็นเรื่องเรื่อง จบอยู่ในตัว คนเกลียดวัด ก็คือเกลียดธรรมะเกลียดศาสนา กระทั่งเกลียดพระเจ้าพระสงฆ์ เพราะเขาไม่ชอบ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะจึงเกลียดศาสนา พระเจ้าพระสงฆ์สอนศาสนาก็เลยพานเกลียด พระเจ้าพระสงฆ์ และเมื่อสอนกันอยู่ที่วัดก็พลอยเกลียดวัด ไปด้วย จึงมีคนจำพวกหนึ่ง ซึ่งพอจะเรียกได้ว่าคนเกลียดวัด ถ้าเขาเข้าใจธรรมะ ในทางที่ถูกต้อง การเกลียดวัดก็จะไม่มี ธรรมะ ที่ควรทำความเข้าใจกับคนเหล่านี้มี อย่างไรบ้าง ก็ได้บรรยายไปแล้วเป็นตอนตอน ส่วนในวันนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อแรกว่า ส่วนเกิน คนเกลียดวัด บูชาส่วนเกิน ส่วนที่วัดนั้น จำกัดส่วนเกิน ไม่ให้มีส่วนเกิน ปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ให้ แตะต้องส่วนเกิน อย่าว่าจะถึงกับบูชาส่วนเกินเลย แม้แต่จะไปแตะต้องเกี่ยวข้อง ก็ไม่เอาด้วย เช่นตัวอย่างเช่นการรักษาอุโบสถศีล เพิ่ม ขึ้นไปจากศีลห้า ก็ล้วนแต่เป็นการป้องกันไม่ให้มี การแตะต้องส่วนเกิน ศีลข้อวิกาลโภชนาให้เว้นจากอาหารส่วนเกิน เกินโดยเวลาเกินโดยคุณสมบัติเกินโดยวิธีบริโภค ให้ต่างๆทุกอย่างที่เป็นส่วนเกินเกี่ยวกับอาหาร สิกขาบทก็ นัจจคี ตะวาทิตะวิสูกะเป็นต้นนั้น ขจัดส่วนเกิน ที่เกี่ยวการบำรุงบำเรอร่างกาย ที่ทำให้ร่างกายได้รับความรู้สึกเป็นสุขหรือผาสุกนั่น ก็ให้ทำแต่พอดี อย่าให้เกินถึงกับต้องบำรุงบำเรอด้วยการ ฟ้อนรำขับร้องดีดสีประโคม ลูบทาประดับประดาตกแต่ง ซึ่งจัดว่าเป็นส่วนเกิน และข้อ สุดท้ายที่ว่าอุจจาเสนะมหาเสนา ไม่นั่งนอนบนที่นอน ที่นั่งอันดีเกินไป นี่ก็ เพื่อจะป้องกันส่วนเกิน และศีลข้ออภรัมให้ถือว่า กิจกรรมระหว่างเพศนั้นควรจัดให้เป็นส่วนเกิน เสียบ้าง คือวันที่ควรเว้นไม่ควรเกี่ยวข้องเลยก็จะต้องมี นั่นจึงมีวันที่สมาทานศีลอุโบสถ ถือสิกขาบทข้ออภรัมมจริยา เว้นกิจกรรมสำหรับคนที่อยู่กันเป็นคู่เสียโดยสิ้นเชิงดังนี้ ก็เพื่อไม่ให้มีส่วนเกินในเรื่องนี้ คนเกลียดวัด บูชาส่วนเกิน จึงไม่ชอบการจำกัดส่วนเกิน เขามีส่วนเกิน ในเรื่องกิน ในเรื่องกามารมณ์ในเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง ล้วนแต่มุ่งหมายที่เป็นส่วนเกินทั้งนั้น จิตใจที่อยู่ในสภาพอย่างนี้ รู้จักแต่ความอร่อยทางวัตถุ คือทางเนื้อหนัง ไม่นิยมยินดีในความสุขอันเกิดแต่ความสงบ ซึ่งไม่มีทางที่จะเกิน แม้จะเกินก็ไม่เป็นไร ที่ส่วนเกิน ใน เรื่องทางวัตถุนี้ เป็นเรื่องส่งเสริมกิเลส เพราะมาจากกิเลส แล้วก็ส่งเสริมความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นต้นเหตุของความเลวร้ายอื่นๆอีกมากมายหลายประการ ความเห็นแก่ตัวในเรื่องของส่วนเกินนี้ มันย้อนกลับมาทำอันตรายบุคคลผู้นั้น ให้ผู้นั้นลำบาก อยู่ด้วยความลำบาก อยู่ด้วยความขาดแคลนเพราะว่าเขามุ่งแต่ส่วนเกินอยู่ตลอดไป มีเท่าไรก็ไม่รู้จักพอคงมุ่งหมายส่วนที่เกินไปกว่านั้น ที่เราพูดกับคนเกลียดวัดว่า ท่านบูชาความอร่อยอร่อยทางวัตถุมากเกินไป จึงได้เกลียดส่วน ความสงบ หรือเกลียดวัด เป็นต้น ควรจะคิดกันสมัยว่า ในการบริโภคนั้นอย่าให้มีส่วนเกินเลย ในการแสวงหามา หรือผลิตนั่นจะมีส่วนเกินก็ได้ แต่อย่าบริโภคเกิน จะได้เอาส่วนที่เกินนั่นไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือช่วยโลกช่วยศาสนา เป็นส่วนรวม เดี๋ยวนี้จะหามาได้เท่าไร ก็กินก็ใช้ ด้วยความรู้สึกที่บูชาส่วนเกินมันก็ไม่มีวันพอ มันก็ไม่มีทางที่จะนำไปช่วยเหลือผู้อื่น จนกระทั่งว่า ถ้าไม่เกิดความ ขาดแคลนไม่พอใช้ ขึ้นในส่วนตนหรือส่วนครอบครัวของตน เพราะทุกคนในครอบครัวนั้นบูชาส่วนเกินเหมือนเหมือนกันหมด นี่คือข้อที่ คนเกลียดวัด จะต้องเข้าใจ ว่าการบูชาส่วนเกินนั้นผิดหลักของศาสนา